สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ จัดหนักจัดเต็ม กองทัพอิสราเอลถล่มฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah เพื่อนรักฮามาสใส่ไม่ยั้งเสียหายยับเยิน และกองทัพสหรัฐอเมริกาและพันธมิตร โจมตีกลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมนใส่ไม่ยั้ง และโจมตีใส่กลุ่มก่อการร้ายในอิรักและซีเรียที่อิหร่านสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง และสุดช็อกพบกลุ่มก่อการร้ายฮามาสจับตัวชาวปาเลสไตน์ที่ออกมาประท้วงไม่กี่วันไปลงโทษ เมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและพันธมิตร และสงครามการสู้รบของสหรัฐและกลุ่มก่อการร้ายในตะวันออกกลางหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับยังคงกวาดล้างและทำลายกลุ่มก่อการร้าย Hezballah เพื่อนรักฮามาสอย่างต่อเนื่อง โดยกองทัพอิสราเอลนั้นได้ใช้เครื่องบินรบเทพนะครับถล่มใส่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ในทางภาคใต้ของประเทศเลบานอนและมีชายแดนในเขตทิศเหนือของประเทศอิสราเอลจนทำให้ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah เกิดความเสียหายอย่างหนักเลยนะครับระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดี โดยโฆษกของกองทัพอิสราเอลได้ออกมารายงานว่าพวกเราได้โจมตีเป้าหมายที่เป็นตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah จำนวนมากหลายแห่งด้วยกัน โดยกองกำลังกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ที่เขตแนวชายแดนได้ถูกทำลายด้วยน้ำมือของพวกเรา นั่นคือตำแหน่งจุดสังเกตการณ์และฐานที่มั่นโครงสร้างทางทหารและจุดปล่อยจรวดของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ซึ่งตั้งอยู่ในทางชุมชนในทางทิศใต้ของประเทศเลบานอน และพวกเราได้โจมตีจุดสังเกตการณ์ดังกล่าวประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ แห่งตามแนวชายแดนของอิสราเอลและเลบานอนนะครับ และทางกองทัพอิสราเอลได้โจมตีโกดังอาวุธของ Hezballah ซึ่งเป็นที่เก็บขีปนาวุธพิสัยต่างๆ โดรนและอาวุธประเภทต่างๆนะครับ และอุปกรณ์ระเบิด ตั้งแต่เริ่มสงครามมากองทัพอิสราเอลได้ทิ้งระเบิดทำลายโกดังประเภทนี้ประมาณ สี่สิบ แห่งไปแล้ว และกองทัพอิสราเอลยังได้ทำลายกองบัญชาการทหารของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในกิจกรรมทางทหารของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ซึ่งใช้เป็นที่จัดการกิจกรรมและการปฏิบัติการของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ในช่วงเวลาปกติและฉุกเฉินจนถึงปัจจุบัน เราได้กำหนดเป้าหมายไปยังศูนย์บัญชาการที่มีคุณสมบัติเหมาะสมที่มีตัวสมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezballah และผู้นำอยู่หลายคน และสามารถทำลายได้ถึง สี่สิบ แห่งไปแล้ว และยังได้กำหนดเป้าหมายที่เป็นของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ขนาดใหญ่ที่ประกอบไปด้วยหน่วยอากาศของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ที่จัดการส่งโดรนไร้คนขับโจมตีใส่ประเทศอิสราเอล ดังนั้นกองทัพอิสราเอลจึงได้ระเบิดบริเวณนั้นทิ้งออกไปนะครับและได้มีการกำจัดผู้บัญชาการหน่วยทางอากาศของ Hezbollah ทางตอนใต้ของเลบานอนได้หลายคนอีกด้วยงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ถูกจัดหนักจัดเต็มด้วยน้ำมือของระเบิดเจแดมของกองทัพอากาศอิสราเอลนะครับที่ได้ยิงโจมตีใส่ตำแหน่งต่างๆของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ใส่ไม่ยั้งแบบนี้อย่างต่อเนื่องตั้งแต่เริ่มสงครามมากองทัพอิสราเอลก็สามารถปลิดชีพสมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah รวมถึงทำลายโกดังอาวุธและสถานที่สำคัญทางทหารของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ได้หลายแห่งด้วยกันนะครับจนทำให้กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ดับเดือนดับสยองจำนวนมากนะครับด้วยน้ำมือของกองทัพอิสราเอลอย่างต่อเนื่องรอผลกรรมที่ตามสนอง Hezbollah เองเพราะว่ามาให้ทุกแก่ท่านตรงนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรร่วมกันโจมตีตำแหน่งของกลุ่มกบฏ Houthi ที่มีที่ตั้งอยู่ในประเทศเยเมนนะครับที่กลุ่มกบฏ Houthi นั้นบังอาจเหิมเกริมมาโจมตีใส่เรือในทะเลแดงหลายครั้งหลายคราด้วยกันนะครับงานนี้กองทัพสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรร่วมกันลุมถล่มกลุ่มก่อการร้าย Houthi นะครับที่ตั้งอยู่ในเยเมนอย่างต่อเนื่องซัดตึมซัดตึมใส่ไม่ยั้งเลยนะครับโดยเครื่องบินรบเทพของพวกเขารวมถึงเรือรบที่อยู่ในทะเลแดงด้วยนะครับงานนี้กองทัพสหรัฐอเมริกาได้รายงานไว้ว่าได้มีความพยายามที่กลุ่มกบฏ Houthi ดำเนินการอยู่เพื่อโจมตีใส่เรือรบของสหรัฐและพันธมิตรในทะเลแดงดังนั้นกองทัพสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรจึงได้ส่งเครื่องบินรบเทพยิงโจมตีใส่ตำแหน่งของกลุ่มกบฏ Houthi ที่รับการสนับสนุนจากอิหร่านบริเวณเมืองซาน่านะครับโดยกองทัพสหรัฐอเมริกาเปิดฉากโจมตีใส่กลุ่มกบฏ Houthi เมื่อเวลาประมาณห้าทุ่มครึ่งนะครับโดยกองบัญชาการสหรัฐและกองทัพสหราชอาณาจักรร่วมกับออสเตรเลียบาห์เรนแคนาดาเดนมาร์กและเนเธอร์แลนด์และนิวซีแลนด์นะครับทำการโจมตีเป้าหมาย Houthi มากกว่า สามสิบหก เป้าหมายใน สิบสาม แห่งในพื้นที่ที่กลุ่มก่อการร้าย Houthi ได้รับการสนับสนุนในเยเมนควบคุมอยู่นะครับโดยการโจมตีของพันธมิตรพหุภาคีเหล่านี้ยังมุ่งเน้นไปที่เป้าหมายในเยเมนที่กลุ่ม Houthi ควบคุมที่สำคัญซึ่งเคยโจมตีเรือสินค้าระหว่างประเทศและเรือรบของกองทัพเรือสหรัฐในภูมิภาคนี้ด้วยซึ่งทำให้ตำแหน่งต่างๆของกลุ่ม Houthi เหล่านี้ถูกทำลายด้วยน้ำมือของกองทัพสหรัฐและพันธมิตรเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีนะครับเกิดขึ้นในช่วงเวลากลางคืนนะครับพี่น้องคาดว่าทำลายตำแหน่งทางทหารของกลุ่มก่อการร้าย Houthi ได้จำนวนมากและสามารถปลิดชีพกลุ่มก่อการร้าย Houthi ได้จำนวนมากเช่นกันนะครับและรายงานเพิ่มเติมว่าเป้าหมายที่ Houthi ถูกจัดการโดยกองทัพสหรัฐและพันธมิตรนั้นรวมไปถึงที่จัดเก็บอาวุธใต้ดินหลายแห่งศูนย์คำสั่งและควบคุมระบบขีปนาวุธพื้นที่จัดเก็บปฏิบัติการโดรนและเรดาร์รวมถึงเฮลิคอปเตอร์ของ Houthi ในเมืองซาน่าของประเทศเยเมนด้วยนะครับเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีไปเลยทีเดียวและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรเช่นกันก็ได้ถล่มกลุ่มก่อการร้ายในพื้นที่ตะวันออกกลางในซีเรียและอิรักอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับที่เป็นตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย IRGC ที่อิหร่านสนับสนุนนะครับในซีเรียและอิรักที่ก่อนหน้านี้ที่บังอาจเหิมเกริมใช้โดรนพลีชีพโจมตีใส่ฐานทัพสหรัฐที่ประเทศจอร์แดนจนทำให้ทหารสหรัฐดับไปสามนายและบาดเจ็บมากกว่า สามสิบถึงสี่สิบ คนนะครับงานนี้กองทัพสหรัฐอเมริกาก็เอาคืนให้สาสมนะครับล้างแค้นให้ลูกน้องให้ทหารสหรัฐที่ไปปฏิบัติการทางทหารที่ประเทศจอร์แดนนะครับแต่กลับถูกกลุ่มก่อการร้ายเหล่านี้ใช้โดรนมาโจมตีทหารสหรัฐแบบนั้นก็เป็นสิ่งที่กองทัพสหรัฐและพันธมิตร ยอมรับไม่ได้จึงได้มาตามกวาดล้างและเอาคืนให้สาสมนะครับเพื่อล้างแค้นให้ทหารสหรัฐที่ถูกปลิดชีพไปและบาดเจ็บจำนวนมากในเหตุการณ์ครั้งนั้นนะครับงานนี้ทำให้ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย IRGC และพันธมิตรที่อิหร่านสนับสนุนนั้นเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีและข่าวรายงานเพิ่มเติมว่ากองทัพสหรัฐสามารถปลิดชีพกลุ่มก่อการร้ายต่างๆเหล่านี้ได้มากถึง สิบเก้าถึงยี่สิบ คนเลยนะครับรวมถึงจุดตำแหน่งต่างๆที่เป็นคลังอาวุธและตำแหน่งสำคัญทางทหารของกลุ่มก่อการร้ายที่อิหร่านสนับสนุนเสียหายยับเยินหลายแห่งหลายคราด้วยกันนะครับพี่น้องอันนี้ก็ถูกจัดหนักจัดเต็มจากกองทัพสหรัฐอย่างต่อเนื่องจนกว่าจะหมดภัยคุกคามนะครับที่สหรัฐจะมั่นใจได้ว่าไม่มีภัยคุกคามจากกลุ่มก่อการร้ายที่อยู่ในตะวันออกกลางอีกต่อไปแล้วและเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์ที่สุดช็อกนะครับในพื้นที่ฉนวนกาซาเมื่อมีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสนั้นได้จับตัวชาวปาเลสไตน์ที่ออกมาประท้วงผ่านสื่อหลายครั้งหลายคราก่อนหน้านี้นะครับที่พวกเขาต่อต้านฮามาสและขอให้ทหารอิสราเอลกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสโดยเร็วให้หายไปจากแผนที่โลกโดยเร็วนะครับแต่งานนี้งานก็เข้าพวกเขาอยู่เหมือนกันนะครับพี่น้องเมื่อถูกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสจับตัวพวกเขาถอดเสื้อออกมานะครับและนำไปลงโทษในพื้นที่ในฉนวนกาซาต่อไปนะครับก็เป็นสิ่งที่กองทัพอิสราเอลก็น่าจะช่วยเหลือชาวปาเลสไตน์เหล่านี้ให้ได้ด้วยนะครับเพราะว่าชาวปาเลสไตน์เหล่านี้เขาพูดความจริงในใจพวกเขาออกมานะครับหลังจากที่พวกเขาถูกกดขี่ข่มเหงจากกลุ่มก่อการร้ายฮามาสมาหลายปีแล้วนะครับพอพวกเขาออกมาพูดในสิ่งที่พวกเขาต้องการพูดกับถูกกลุ่มก่อการร้ายฮามาส จัดการไปแบบนี้อีกนะครับก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับคาดว่ากองทัพอิสราเอลน่าจะไปช่วยเหลือชาวปาเลสไตน์เหล่านี้ต่อไปนะครับก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆมาต่อไปขอบคุณมากครับ